อาหารที่ฉันกินเนี่ยมันเป็นสีอย่างนี้จริงๆนะไม่ได้แต่งไม่ได้ fake ไม่ได้อะไรนะใช้ iPhone ก็จะให้ความสมจริงมากกว่าตรงนี้นะแต่ว่า iPhone เนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างมากกว่าอันนี้มันแล้วแต่คนชอบจริงๆ กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องBurnCam อีกครั้งนึงนะครับผมวันนี้ผมไม่มีมือถืออยู่ในมือนะเพราะว่าคิวมีรอเยอะท่านอื่นได้นำจับจองไปทำรีวิวกันต่อแล้วเนาะก็วันนี้จะเป็นคิวการรีวิวของตัว X50 Pro vs กับ iPhone 11 Pro Max ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะอิงจากตัวสเปคของ realme X50 Pro เป็นหลักนะครับผมนะส่วนนอกนั้นจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเราเอา iPhone 11 Pro Max มาเปรียบเทียบแล้วจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่สู้กันได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับงั้นเราไปดูสเปคของทั้งคู่กันก่อนเลยครับผมไปเลย กลับมาครับผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเราไปดูในเรื่องของภาพกันเลยดีกว่าเนาะอย่างแรกเลยครับภาพนิ่งทั่วๆไปนะของตัว X50 ทำ detail ได้พอๆกันกับของ iPhone เลยแต่ว่าตัว X50 Pro เนี่ยจะทำ DR ออกมาได้ค่อนข้างดีกว่าสีสันจะสดใสกว่าสว่างกว่าของตัว iPhone นะครับ iPhone เนี่ยเขาจะเน้นเป็นค่ากลางๆเขาจะไม่แบบเน้นความสว่างมากมายนักแล้วก็จะไม่ได้เน้น contrast ที่จัดหรือสีที่สดเกินจริงจนเกินไปเขาจะเน้นค่ากลางไว้ก่อนนะตรงนี้ iPhone จะเน้นความสมจริงแต่ในบางภาพเนี่ยของ X50 Pro สีสันผมรู้สึกว่ามันสดเกินจริงไปหน่อยสดจนเกินความเป็นจริงอ่ะมันเลยดูเหมือนสดเกินจนดูเหมือนการ์ตูนด้วยซ้ำบางทีมันดูเหมือนการ์ตูนเลยนะครับนะอันนี้ก็ต้องดูเป็นกรณีเป็นภาพเป็นภาพไปนะก็จริงๆมัน ก็สามารถไปปิดไอ้ตรง AI ตรงนั้นได้แหละเนาะแล้วแต่คนชอบแล้วกันแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆเลนส์ Ultra Wide เนี่ยของทั้งคู่นะก็เหมือนกันเลยนะครับก็คือตรงเนี้ย iPhone เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างจะกว้างกว่านะแล้วก็ X50 Pro เนี่ยจะแคบกว่าแต่ว่าสังเกตได้ว่าขอบม่วงเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร coating เลนส์มาเนี่ยผมว่ายังสู้ตัว iPhone 10 Pro Max ไม่ได้ด้วยซ้ำตรงนี้นะต่อไปเรื่องของการถ่ายอาหารครับการถ่ายอาหารเนี่ยตัว X50 Pro สีสันจะสดใสกว่าน่ากินกว่าแต่ถ้าคุณเป็นคนเน้นเรื่องของความสมจริงนะของอาหารจริงๆอยากถ่ายให้เห็นว่าเนี่ยอาหารที่ฉันกินเนี่ยมันเป็นสีอย่างนี้จริงๆนะไม่ได้แต่งไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรนะใช้ iPhone ก็จะให้ความสมจริงมากกว่าตรงนี้ต่อไปเรื่องของการถ่ายโหมดภาพการถ่ายภาพบุคคลถ่ายพวกละลายหลังนั่นเองนะตรงเนี้ยผมจะไม่ได้ถ่ายคนนะครับผมจะเอาไปถ่ายสิ่งของนะเพราะผมอยากรู้มันจะตัดขอบได้เนียนมากน้อยแค่ไหนโดยการที่ผมเอาทั้งสองตัวนี้ไปถ่ายธูปสังเกตได้เลยว่าสิ่งของที่ถ่ายเนี่ยมันค่อนข้างจะ layer ที่ค่อนข้างซับซ้อนเป็นก้านธูปเนาะต้องบอกเลยว่า X50 Pro ตัดขอบได้เนียนกว่ามากพอสมควรนะ iPhone นี่ตัดไม่ได้เลย ตัดไม่เนียนเลยด้วยซ้ำนะ ค่อนข้างจะผิดบิดเบี้ยวคือเละไปเลย ว่าอย่างนั้นเถอะนะ เรื่องของการซูมนะครับผม X50 Pro เนี่ยสามารถซูมได้ไกลกว่าถึง 20 เท่ากันเลยทีเดียว โอ้ถือว่าซูมได้ไกลมากๆเลยนะครับ ในขณะที่ไม่ได้มีเลนส์ periscope มาให้ด้วยซ้ำนะ แต่ก็สามารถซูมได้ไกลถึงเพียงนี้นะครับ detail เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันในแต่ละช่วงซูมนะ ตรงนี้ก็ถือว่า realme นี่เขาก็พัฒนาขึ้นมาไต่ระดับที่จะมาสู้กับ inter brand ได้นะ กล้องหน้านะครับ มุมมองของ X50 Pro เนี่ยจะมีมุมมองที่กว้างกว่า iPhone นะ และยังมีเลนส์ Ultra Wide อีกด้วยในกล้องหน้าทำให้กว้างขึ้นไปอีก โอ้โห นี่โหดมาก ๆ เลยนะ กล้องหน้าเนี่ย contrast ของ X50 Pro จะจัดกว่าของ iPhone 11 Pro Max อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอีกนั่นแหละนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย contrast จัดเกินไปมันก็ทำให้ภาพหรือหน้ามันดูแข็งไง อันนี้ก็แล้วแต่ชอบจริงๆนะครับ แล้วแต่ชอบจริงๆนะ ต่อไปพูดถึงเรื่องโหมดกลางคืน ตัว X50 Pro จะรวมภาพนานกว่า และให้ detail อัดความคม อัด sharp อัดเข้าไป แล้วก็อัดสีสันทำได้ทั้งเลนส์หลัก แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เลยนะ ในขณะที่ iPhone เนี่ยทำได้แค่เลนส์หลักเท่านั้นแหมน่าเสียดายจริง ๆ นะ กล้องหน้าของ X50 Pro ก็สามารถถ่าย Night Mode ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ผนวกกับ Beauty ได้ด้วย ซึ่งนะเป็นเหมือนที่ผ่านๆมาที่ก่อนหน้านี้อย่างพวก realme 5 realme 5 Pro อะไรคือก่อนหน้านี้ก็สามารถทำได้แบบเนี้ยเช่นเดียวกันนะ ซึ่ง realme เขาก็ทำมาได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะ โอเค จบไปในเรื่องของการพูดถึงภาพนิ่ง ทีนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของงาน Video กันบ้างนะ ของทั้งสองตัวนี้ ผมว่าหลายๆ คนน่าจะอยากรู้เรื่องนี้มากเป็นพิเศษ เพราะว่า realme เขาค่อนข้างจะเคลมสเปคมาเลยว่าโหของเขานี่อัด Video ได้ 4K 60 เฟรมด้วยนะ แล้วก็แบบคือเขาค่อนข้างจะมั่นใจในขุมพลังของเขาว่างั้นเถอะว่าโหมันจะต้องแบบดีมากๆ เราก็เลยอยากจะจับมาเปรียบเทียบกับตัว iPhone 11 Pro Max ที่เป็นเทพงาน Video อยู่แล้ว Video เนี่ยของตัว X50 Pro นะครับอัดได้ 4K 60 เฟรมเหมือนกับ iPhone 11 Pro Max เลย detail เนี่ยเผลอๆจะดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันมีการอัด sharp เข้าไปอัดความคมเข้าไปพอสมควรทำให้ภาพ Video เนี่ยมีความแข็งกว่า iPhone นะแต่ว่า iPhone เนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างมากกว่า อันนี้มันแล้วแต่คนชอบจริงๆ ถ้าถ่ายในตอนกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าตัว realme เนี่ยจะเห็น detail หรือจะให้ detail ที่ค่อนข้างดีกว่า iPhone แต่ถ้าถ่ายกลางวันแล้วมีการอัด sharp ขึ้นเยอะแบบนี้ผมรู้สึกว่าตัว iPhone จะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า ส่วน X50 Pro จะติดแข็งไปเลยนะตรงนี้กันสั่นเนี่ยผมบอกเลยว่าใกล้เคียงกันนะ frame rate Video ไฟล์ iPhone เนี่ยจะยังดีกว่าอยู่นะ แต่กลางคืน X50 Pro จะมีภาพซ้อนที่มากกว่า iPhone 11 Pro Max แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมาก ถือว่ายังใช้ได้โฟกัสเนี่ยแน่นอน iPhone ดีกว่า smooth กว่าเร็วแบบธรรมชาติกว่าของตัว X50 Pro X50 Pro เร็วนะครับแต่จะกระชากจะมีการจึ๊กมากกว่านั่นเองนะส่วนกลางคืน X50 Pro จะได้เปรียบเพราะความคมอย่างที่บอกไปคืออัด sharp เนาะอัดความคมเข้าไปเลยช่วยทำให้มี detail ในที่แสงน้อยตรงนี้ก็แล้วแต่ตามสไตล์นะแล้วแต่คนที่จะนำไปใช้งานด้วยความละเอียดอื่นไม่ว่าจะเป็น 4K 30 Full HD 60 หรือ Full HD 30 เนี่ยก็เป็นเหมือนกันเลยเป็นเหมือน 4K 60 เฟรมเลยก็คือมีความสามารถที่เหมือนกันโฟกัสเหมือนกันกันสั่นเหมือนกัน detail เหมือนกันทุกอย่างแค่ต่างกันแค่เรื่องของความละเอียดของไฟล์เท่านั้นเองนะอันนี้เราก็พูดไว้นะครับทีนี้ Video เลนส์ Ultra Wide ของ X50 Pro สามารถอัดได้แค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้น ในขณะที่ iPhone อัดได้ถึง 4K 60 เฟรมทั้งความละเอียดและ DR แพ้ iPhone ในตอนกลางคืนหมดเลยก็ต้องยอมรับเนาะว่า iPhone เนี่ยเขาจัดเต็มจริงๆเรื่องของงาน Video กล้องหน้าตัว X50 Pro สามารถอัดได้แค่ Full HD 30 ส่วน iPhone อัดได้ที่ 4K 60 เฟรมอีกแล้วนะครับ มุมมอง Video iPhone จะกว้างกว่าซะอย่างนั้นกลับกันเลยกับภาพนิ่งนะครับ กล้องหน้าของตัว X50 Pro ที่มันแคบกว่าเพราะมันมีกันสั่น ES เข้ามาช่วยนะครับ แต่จากการที่ได้ไปลองอัดแล้วเนี่ยในที่แสงน้อยจะมีภาพซ้อนเยอะนะแล้วไม่ใช่ภาพซ้อนแค่เฉพาะกลางคืน ทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยคือมีทั้งคู่เลย อันนี้ผมก็ค่อนข้างจะงงเหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะทำซอฟต์แวร์มายังไม่ค่อยเสถียรนะ ตรงนี้เนี่ยยกให้ iPhone อยู่นะครับ การเก็บเสียงเนี่ยแหมไม่อยากจะพูดนะ คือการเก็บเสียงของ X50 Pro เนี่ยสู้ iPhone ไม่ได้เลย
วิดีโอความละเอียดสูงสุดของทั้งคู่นะครับ นั่นก็คือ ของทั้งคู่เลยอ่ะ ลองดูครับผม ไฟล์ Video แตกต่างกันอยู่แล้วล่ะนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ มุมมองแล้วก็ความชอบเลย กล้องหน้าเหมือนจะมีการสั่น ES ด้วยครับ กล้องหน้าของตัว realme อัด Video Ultra Wide กล้องหน้าได้ด้วย นะ ก็ลองดูความละเอียดเอาครับ
ยังห่างกันเยอะอยู่ในเรื่องของการเก็บเสียงตรงนี้ต้องไปพัฒนาให้ดีกว่านี้นะโอเคครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ได้ไปลอง test มาให้ดูแล้วเนาะแล้วก็ถ้าคุณชอบตัวนี้นะครับเทียบกับ iPhone แล้วคุณมองว่าคุณรับข้อเสียมันได้คุณเห็นข้อดีของมันคุณเห็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณคุณก็เลือกจัดมันไปได้เลยแต่ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าคลิปนี้หวังว่าจะเป็นคลิปที่ช่วยทุกคนประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อมือถือได้นะครับโอเควันนี้ก็กราบลาไปเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ